เปิดนาทีบุกหน่วยกระทิงดำ หน่วยลับผู้รับภารกิจสุดโหด ตีฐานเขมรให้เละบนเนิน สามเจ็ดเจ็ด และเนิน ห้าร้อย ประชาชนไทยแห่กันซาบซึ้งใจค่ะ เมื่อเพจ Army Military Force นะคะ เปิดภาพช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ ก็คือ สิบห้า ธันวาคม ที่กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด หรือว่ารอสิบเจ็ดพันสองค่ะ บ้านกระทิงดำค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปางแห่งกองทัพบกไทย เปิดภารกิจเข้าตีพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เพื่อยึดคืนเนิน หกเจ็ดเจ็ด และเนิน ห้าร้อย ในพื้นที่ช่องอานม้าจนได้สำเร็จ พร้อมกับส่งโดรนติดธงชาติไทยขึ้นบินเหนือช่องอานม้าเพื่อเป็นการเทิดเกียรติวีรบุรุษผู้สละชีพในสมรภูมินี้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางเพจยังได้ลงคลิปสุดประทับใจ พร้อมกับแคปชั่นด้วยค่ะว่า เห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติและภาคภูมิใจ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากองพันทหารราบที่ หนึ่งเจ็ดสอง พันรอหนึ่งเจ็ดสอง ของกองทัพบกไทย ได้ปฏิบัติการเข้ายึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญบริเวณเนิน หกเจ็ดเจ็ด และเนิน ห้าร้อย ในพื้นที่ช่องอานม้าได้สำเร็จ หลังการยึดคืนพื้นที่ ทหารกล้าได้ดำเนินการอัญเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาเหนือเนินทั้งสองแห่ง เพื่อประกาศอธิปไตยของประเทศไทยเหนือดินแดนดังกล่าวอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ค่ะ ทหารไทยยังได้ส่งโดรนติดธงชาติไทยขึ้นบินเหนือช่องอานม้า เพื่อเป็นการเทิดเกียรติวีรบุรุษผู้สละชีพในสมรภูมินี้ด้วยค่ะ ซึ่งหน่วยกระทิงดำนี้นะคะ หมายถึงกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบเจ็ด รอ สิบเจ็ดพันสอง ซึ่งเป็นหน่วยที่มีชื่อเสียงและวีรกรรมเด่นชัดในปัจจุบันนะคะ ก็คือภารกิจหน่วยกระทิงดำปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์ เนินหกเจ็ดเจ็ด และเนินห้าร้อย บริเวณช่องอันมาได้สำเร็จ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด โดยมีการอัญเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาและส่งโดรนติดธงชาติไทยขึ้นบินเพื่อประกาศอธิปไตยเหนือดินแดนดังกล่าว อาวุธที่ตรวจยึดได้นะคะ จะมีอาทิเช่น ลูกระเบิดยิงขนาด แปดสิบสอง มม ซึ่งใช้งานร่วมกับเครื่องยิงลูกระเบิดไร้แรงสะท้อน Type หกสิบห้า Type หกสิบห้าขีดหนึ่ง ของจีน พร้อมกับกระสุนชนิดต่างๆมีเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังแบบพกพา โนรินโค พี เอฟ แปดสิบเก้า ขนาด แปดสิบ มม ความยาว เก้าร้อย มม ผลิตโดยโนรินโคประเทศจีนค่ะ ออกแบบมาสำหรับต่อต้านรถถังและบังเกอร์ ระยะยิงหวังผล สองร้อย เมตร แล้วก็ระยะยิงสูงสุด สี่ร้อย เมตร น้ำหนักเบาประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลกรัม ในใช้งานแบบนัดเดียวแล้วก็ทิ้งนะคะ แล้วก็จะมีหัวรบค่ะที่พบในตระกูล พี เอฟ แปดสิบเก้า จะมี พี เอฟ แปดสิบเก้า พี เอฟ แปดสิบเก้า เอ หัวรบฮีท เจาะเกราะยานเกราะเกราะเบาเกราะปานกลางนะคะ แล้วก็มี พี เอฟ แปดสิบเก้า บี เป็นหัวรบ Tandem Heat สำหรับรับมือกับเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิด แล้วก็จะมี ดับเบิลยู พี เอฟ แปดสิบเก้า หนึ่ง ดับเบิลยู พี เอฟ แปดสิบเก้า สอง เป็นหัวรบเทอร์โบบาริกสำหรับทำลายเป้าหมายในอาคารหรือว่าที่กำบังค่ะ อันหนึ่งอย่างที่ก่อนหน้านี้นะ หนึ่งวันค่ะ หน่วยเดียวกันนี้ได้ตรวจยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีรุ่น จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ของจีนจากทหารกัมพูชาในพื้นที่ปฏิบัติการค่ะ ซึ่งได้รับสมญานามนะคะว่านักรบกระทิงดำ และก็ถูกนำมาปรับปรุงให้เป็นหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาคที่สามบางครั้งค่ะอาจจะมีการสับสนกับนักรบชุดดำซึ่งเป็นคำเรียกทั่วไปของทหารพรานแต่หน่วยกระทิงดำนี้เฉพาะเจาะจงถึงแค่รอ สิบเจ็ดพันสอง จังหวัดลำปางเท่านั้นค่ะ
ของเรา เป็นไทยอยู่ได้ เราทุกวันนี้ ของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญมาได้ไหม เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไท เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่นงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร คิด ไทยรักสงบ แต่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกชาติชาติ เริ่มประเทศไทยทเวนชัยชโย